สวัสดีครับผมเชฟโอ๊คอัครพลสังวานนะครับ วันนี้เราจะมาสอนหลักสูตรระยะสั้นอาหารญี่ปุ่นนะครับ เมนูเราก็คือซุปมิโซชิรุนะครับ วัตถุดิบ จะมีตัวหลักนะครับเป็นมิโซนะครับมารุโกเมะมิโซนะครับ แล้วก็มีเต้าหู้ แล้วก็สาหร่ายวากาเมะนะครับ ต้นกระเทียมญี่ปุ่น ปลาแห้ง แล้วก็เครื่องปรุงหลักๆก็จะมีฮอนดาชินะครับกับเกลือ ครับ หลังจากเราเตรียมวัตถุดิบพร้อมที่จะปรุงซุปแล้วนะครับเราก็จะเริ่มปรุงซุปกันเลยนะครับ โดยใช้ มิโซนะครับลงไปที่น้ำซุป ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีปลาแห้งนะครับปลาแห้งก็ ประมาณหยิบมือนะครับ แล้วก็ ตีก่อนครับตีให้เข้ากันก่อน จากนั้นเราจะใส่ฮอนดาชิกับเกลือนะครับฮอนดาชิประมาณครึ่งช้อนชา เกลือก็ครึ่งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ น้ำซุปเราก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องพวก condiment ใส่ถ้วย รอน้ำซุปนะครับตอนนี้เราก็ปิดได้เลยครับ ทีนี้เราก็จะมาเตรียม condiment นะครับเป็นพวกเต้าหู้ใส่ถ้วยนะครับ ครับ แล้วก็สาหร่ายวากาเมะนะครับ ต้นกระเทียมนะครับต้นหอมญี่ปุ่น ใช้ทั้งขาวและเขียวนะครับเพื่อความหอมนะครับ พอเราเตรียมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำซุป มาใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามากรอง ครับ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับซุปมิโซชิรุ ของวันนี้นะครับ นี่ครับ